สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องตาไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ อือหือ Deserving ค่ะ สุดยอด Commitment Travel True Love Present Power Intuition and Manifestation โอเค ชึบ อืม เห็นไหม คุณมีพลังงานที่ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าคุณคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีการขอความช่วยเหลือในบางสิ่งบางอย่างจากจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอะไรประมาณนี้ค่ะ ว่าให้ประทานความรู้ให้ให้องค์ความรู้กับคุณหรือณเวลาเนี้ยคุณหลายๆคนที่เข้ามาดูแรนดอมเนี้ยค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รู้ว่าตอนเนี้ยคุณอาจจะเจอเส้นทางที่คุณรักแล้วก็ได้นะคะ คือหลายๆคนที่มาดูตรงนี้อาจจะแบบอยู่ในกระบวนการของการสร้างสรรค์ชีวิตหรือว่าผจญภัยชีวิตในรูปแบบใหม่ๆก็ได้อะนะคะ คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบเป็นโลกใบใหม่เลยที่ไม่เหมือนเดิมเลย คุณมีการรักตัวเองเพิ่มขึ้นมากๆ รวมถึงตอนนี้หัวจิตหัวใจของคุณนะมีพลัง power ในตัวของคุณเองมากๆ มีการวางรากฐานในอนาคตว่าคุณอยากจะเป็นใคร เหมือนกับร่างแผนผังในชีวิตนะคะว่า ต้องการจะเป็นใครและจะขอความช่วยเหลือแบบไหนจากจักรวาลด้วย บางคนอยู่ในความตื่นรู้มากๆ รวมถึงใช้กฎแรงดึงดูดด้วยอะค่ะว่า ถ้าคุณจะใช้กฎแรงดึงดูด คุณเข้าใจว่าคุณจะต้องได้รับมาก่อน คุณถึงจะดึงดูดมาได้ในท้ายที่สุดอะนะคะ ตอนนี้ คิดว่าในทุกๆวันที่คุณเจอกับเรื่องราวบางอย่างอะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนชีวิตได้ผจญภัยใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนชีวิตได้พบเจอกับสิ่งที่รัก สำหรับบางคนอาจจะเจอแล้วด้วยอย่างที่น้องตาบอกนะคะ รวมถึงกับการที่โฟกัสถูกจุด รักตัวเองแบบมีพลังงานที่สูงมากๆ ใครที่แบบอาจจะเป็นคนที่สอนคนอื่นด้วยก็ได้นะคะว่าเธอต้องรักตัวเองก่อนนะ เธอจะต้องแบบคิดบวกกับตัวเองก่อน แล้วเธอจะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน เหมือนกับคุณเป็นคนที่ทรงพลัง แล้วก็ เล่นเกมเป็น พูดแบบนี้ดีกว่า เล่นเกมเป็นก็คือว่าการที่คิดว่ามีไม่คิดว่าขาด การที่ขอความช่วยเหลือเป็นจากจักรวาลให้มอบความรู้ให้คุณในบางสิ่งบางอย่าง รวมถึงใช้กฎแรงดึงดูดเป็นด้วย ชีวิตในปัจจุบันรักตัวเองมากขึ้น เหมือนกับเข้าใจ ตัวเองถ่องแท้มากขึ้น แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาปะทะจิตปะทะใจแล้วเข้าไปข้างใน โดยการที่ สามารถที่จะทะลวงผ่านรั้วกั้นจิตใต้สำนึกของคุณได้อะ อะไรที่พุ่งตรงหาคุณน่ะ มันจะถูกแตกย่อยนะคะ เป็นการคิดวิเคราะห์แยกแยะกับตัวเองว่าเรื่องไหนเก็บเข้าไปในตัวเอง เรื่องไหนที่เอาไว้ตรงนั้นแหละนะคะ การคัดแยกพลังงาน ก็คือเป็นคนที่เหนือเหนือไปอีก รู้เนื้อรู้ตัว อยู่กับตรงนี้ คุณเคยเป็นคนที่คุ้นชินแบกรับความเจ็บปวดมาก่อน นะคะ ทั้งที่คุณก็ไม่ได้ชอบมันหรอก แต่มันแบกไปแล้ว แต่ตอนนี้คุณคนใหม่ไม่ได้เป็นคนที่พูดถึงอดีตที่ไม่ดีซ้ำๆละ เห็นว่าเคยเป็นคนที่เคยคิด เคยเจ็บปวดมากับสิ่งที่ไม่ดี ไม่ได้ไปเล่าให้กับคนอื่นฟังละ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้ายิ่งคุณเล่าอ่ะ คุณจะยิ่งสั่งจิตตัวเองว่าฉันชอบแบบนี้นะ ฉันต้องการแบบนั้นนะ ก็เลยเป็นการที่แบบว่า ไม่เอาอะไรที่จะ เข้ามาในตัวเองแล้วทำให้กระทบกระเทือนจิตใจของคุณละ ปกป้องตัวเองได้ดีมากๆ นี่คือพลังงานของคนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ เราเรามาดูกันซิว่าพลังงานแบบคุณเนี่ย จะสามารถที่จะ พบเจอกับ อะไรบ้างนะคะ ให้ไพ่ ให้ไพ่บอกนะคะ อือหือ เก้าถ้วย การมีความสุข การรักตัวเอง ราชินีถือไม้เท้าเนี่ย ตารู้สึกว่า คุณจะภูมิใจในตัวเองมากๆ ที่คุณได้เกิดมาเป็นคุณน่ะ แต่ก่อนน่ะ คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยก็ได้ว่า คุณน่ะมีค่ามากแค่ไหนอ่ะ แต่ตอนเนี้ย คุณรู้แล้วอะค่ะ ถ้าใครที่บอกว่าคุณไม่ดีอะ มันคือปัญหาของเขา มันไม่ใช่ปัญหาของเราถูกปะ เขาคิดไม่ดีเขาก็ได้เอง แต่คุณน่ะโคตรรักตัวเองเลย เนี่ย มั่นใจมากๆ มีความสุขแบบอ้าแขนรับอะ เนี่ย ส่องเด็กถือถ้วย มีความสุขจริงๆ เนี่ยแหละคือชีวิตของฉัน คุณบอกเลย เนี่ยแหละคือการที่กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งที่จะสร้างสรรค์ชีวิตด้วยตัวของคุณเอง อัศวินถือไม้เท้า อือหือ สิบถ้วย ตาบอกเลยนะ คุณจะพบเจอสิ่งสำคัญนี้ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง นี่คือหัวข้อที่น้องตาคิดออกหลังจากที่ดูไพ่นะคะ ตารู้สึกว่า พลังงานของคุณก่อนที่จะมาเป็นคนนี้ได้อะ รักตัวเองมากๆ มั่นใจมากๆ ใช้ชีวิตโดยที่ไม่แบบ ฟิกกับตัวเองว่าจะต้องไปทางโน้น จะต้องไปทางนี้อ่ะ แต่คุณจะไปในสิ่งที่คุณชอบอ่ะ คุณจะไปในเส้นทางที่คุณรัก แล้วก็มีความสุขโดยแท้จริงอ่ะ สิ่งเนี้ย แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนนี้มาก่อนที่ ไม่ได้แบบเครียดกับเรื่องเล็กน้อยอ่ะ ไม่ได้เป็นคนที่จะต้องบริหารเวลา ปล่อยไหลอ่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่แบบ อะไรก็ได้วะ ปล่อยไหลไปบ้างสิ อะไรที่มันไปแบบกำหนดกรอบเกณฑ์ ที่ทำให้คุณเสียเวลา หรือจะต้องไปแบบใช้พลังงานกับบางเรื่องโดยที่แบบต้องแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นเป็นเส้นตรงอะค่ะ คุณจะมีรอยแยกของเส้นทางของคุณ หลายๆจุดเลย เพื่อที่จะวิ่งไปหาความสุขของคุณที่มันเป็นที่ที่มันจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งอะตารู้สึกแบบเนี้ย อืม มีความสุขกับครอบครัวแบบแท้จริง ไม่ต้องเป็นห่วงใครมากจนเกินพอดี รักตัวเอง เติมตัวเองให้เต็มก่อน นะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครบนโลกใบนี้ คุณ เติมตัวเองให้เต็มได้แล้ว ตั้งแต่ ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไป จนถึง วันนี้เลย คุณจะมีความสุขมากๆ รอยยิ้มเนี่ย ทุกคุณสังเกตทุกอันที่ไพ่ห้าใบนี้ขึ้นนะคะ สมาย ทุกใบคือรอยยิ้มอะ ชีวิตของคุณทุกวันนี้และต่อไปนี้ จะมีแต่รอยยิ้มค่ะ อืม ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรมาท้าทายในตัวของคุณ คุณจะผ่านมันไปได้ ไม่ว่าจะเจอกับใครที่คิดไม่ดี ที่คิดร้าย คุณจะไม่ไปสนใจ รวมถึง ใครที่มัวแต่จะมาทำให้คุณออกนอกเส้นทางอ่ะ คุณก็จะไม่ไปโฟกัส แต่จะวิ่งเท่านั้น ไม่เดินด้วยนะ คนที่มาดูแรนดอมเนี้ย ไม่เดินด้วย วิ่งไปถึงความสุขแบบว่องไวรวดเร็ว ใครที่ อยากจะได้เลื่อนขั้น คุณจะได้ ใครที่อยากจะ เดินทางผจญภัยออกตามหาความสุข คุณก็จะได้ไป อืม ถ้าสมมุติว่า อยากมีครอบครัว อยากมีลูก คุณก็จะได้มีเช่นกันนะคะ การที่คุณจะเป็นเก้าถ้วยที่ขึ้นมาเป็นตัวตนของคุณใบแรกอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะมันคือไพ่แห่งการรักตัวเอง ไพ่แห่งการเติมเต็มตัวเองได้เต็มแล้ว มันจึง เป็นสเต็ปต่อไปเรื่อยๆที่ไพ่ขึ้นมาว่า พอคุณเติมตัวเองได้เต็มแล้วน่ะ คุณจะพบเจอกับเรื่องที่มันอัศจรรย์ พบเจอกับความสุขแบบสุดยอดนั่นเองนะคะ อืม แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ เนี่ย ราชาถือเหรียญ รวยไหม รวย มีเงินไหม มี ในแบบของคุณนะคะ ไม่ต้องเป็นแบบของใครหรอก เจ็ดถ้วยจะเอาไปซื้ออะไรดีนะ เจอเมดิเชียนสุดยอดใช้กฎแรงดึงดูดแน่นอน หนึ่งถ้วยจ้า ไพ่ไม่มีไม่ดีอ่ะ บอกเลย The Lover รักตัวเอง รักครอบครัว รักคู่ของคุณ สุดยอดเลย รู้สึกว่าชีวิตของคุณต่อไปนี้นะ คุณ มีความรู้เกี่ยวกับการใช้เงินมากขึ้นเหมือนกับ จะเอาเงินไปลงทุนกับอะไรดีนะ อสังหาริมทรัพย์ดีไหม หรือว่าหุ้นดีนะ แล้วก็สำหรับบางคนที่ มีเซนส์อะไรบางอย่างอะค่ะว่า การใช้กฎแรงดึงดูดอะไรแบบเนี้ย เพื่อให้คุณมีความสุข เพื่อให้คุณได้เจอกับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่คุณอยากจะลงมือทำอะค่ะ คุณจะได้ลงมือทำนะ มันเหมือนกับคุณกำลังจะดึงดูดโอกาสที่ดีเข้าหาตัวเอง เป็นสิ่งที่คุณรักด้วย แล้วก็ครอบครัวของคุณก็เข้าใจนะ ว่าคุณก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องไปทำในสิ่งที่คุณรักแล้วนะ หรือถึงเวลาที่คุณจะได้ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตมันไม่ได้จบลงแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย คุณเข้าใจอะนะคะ จริงๆอะคุณอาจจะมีโปรเจกต์เนี่ยแหละ คือถ้าฉันได้เงินก้อนนี้มานะ ฉันจะต้องเอาไปลงทุนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น จะต้องเอาไปปิดหนี้ จะต้องเอาไปบริจาค หรือว่าเอาไปสร้างประโยชน์แบบไหนบ้างอะค่ะ คุณร่างแถลงการณ์หรือว่าสิ่งเนี้ยไว้กับตัวเองอยู่แล้ว และใช้ชีวิตทุกๆวันอย่างมีความสุขนะคะ คุณมีคนที่รักที่คอยอยู่เคียงข้างคุณอยู่แล้ว เด็กถือดาบ แปดเหรียญ The Star สุดยอดเลย อัศวินถือถ้วย ราชินีถือดาบใต้สำรับ ราชาถือดาบจ้า ชัดเจนแน่นอนค่ะ ตาขอกดกระดิ่งให้ก่อนนะ ตารู้สึกว่า คนที่มาดูแรนดอมเนี้ย คุณเข้าใจว่า ความเกลียดอะ ไม่ช่วยทำให้คุณดีขึ้นนะคะ แต่ก่อนนะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบขี้หน้าคนนู้น อภัยคนนู้นไม่ได้ หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คุณรู้ว่าความเกลียดหรือว่าความรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาไปได้มากขึ้นกว่านี้ มันจะจองจำคุณไม่ให้คุณได้ก้าว step ถัดไปอะค่ะ จะมีเรื่องมาให้คุณเลือก เรื่องที่คุณไม่มั่นใจ มันจะกลายเป็นเรื่องที่คุณลองลงมือทำก่อน สมมตินะคะ คุณอาจที่จะ สร้างตัวตนบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าทำงานเสริมของคุณไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหน แต่มันเป็นสิ่งที่คุณชอบ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณทำสิ่งนี้ได้ดี แล้วคุณอาจจะถามกับไพ่ว่า แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะมีชื่อเสียงหรือจะมีคน support ไหม ไพ่ก็ขึ้นมายืนยันว่าคุณมีคนที่มา support คุณแน่นอนรวมถึง โด่งดังโดดเด่นด้วย และ สมมุติว่าถ้าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับ งานเสริมของคุณน่ะนะคะ แล้วคุณถามว่าคุณจะดึงดูดคู่รักมาได้ไหมนะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะดึงดูดคู่รักนะคะ เพราะคุณก็รู้สึกว่าคุณเยียวยาตัวเองได้ดี เติมเต็มตัวเองได้แล้ว สร้างสมดุลได้ดีพอสมควรเลย ไพ่ก็ขึ้นมาติดต่อกันอีกว่า ราชินีถือดาบกับราชาถือดาบนะคุณจะออกมาพร้อมกันได้ยังไง ประกบกันแบบนี้เลยนะคะ คุณมีคนที่รอคุณอยู่แล้ว แต่ก่อนที่จะไปเจอกับเขาอะค่ะ บางทีบางครั้งอะมันจะต้องเติมตัวเองให้เต็มในบางอย่าง หมายความว่าถ้าคุณยังขาดเกี่ยวกับความรัก เป็นการเชื่ออะไรบางอย่างที่ ฉันจะต้องเจอแต่คนแบบนี้ไปตลอดชีวิตแน่เลย เป็นคนที่ไม่ดีอะนะคะ แล้วคุณก็ย้ำกับตัวเองเสมอเลยอะมันกลายเป็นว่า คุณกำลังขีดเส้นให้กับตัวเองว่า ถ้าไม่ใช่คนแบบนี้เข้ามา คุณจะ พาเขาออกไป เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปล้างความรู้สึกหรือความนึกคิดของตัวเองอะค่ะ ว่ายังมีความคิดไหนอีกไหมที่ชอบย้ำกับตัวเองที่ชอบคิด หรือว่าชอบพูดกับตัวเองบ่อยๆ เกี่ยวกับความรักที่คุณไม่ต้องการจะได้มันเลย แต่ย้ำกับตัวเองบ่อยเหลือเกินนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นการพูดคำย้ำจิตหรือว่าคำ self-talk แบบใหม่ เกี่ยวกับความรัก เป็นหลักนะคะ ถ้าไม่งั้น ก็อาจจะลองไป ดูช่องที่เขามีคำ self talk อะค่ะ เกี่ยวกับความรักก็ได้ แล้วก็ลองเอาบางประโยคมาเขียนไว้กับตัว แล้วก็พูดคำเหล่านี้ ให้ได้ทุกๆวันนะคะ หรือถ้าสำหรับบางคนถ้ายังรู้สึกว่า ยังปลดล็อกบางเรื่องอะไรไม่ได้อะค่ะ อาจจะมาให้ตาช่วยดูไพ่ให้เพื่อเป็นสื่อกลางอะนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานกันว่าคุณยังติดบล็อกเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยู่ก็ได้นะคะ อืม ถ้าถามว่าคุณจะเจอคู่ไหม คุณมีคู่บุญคู่บารมีที่เป็นคู่คล้ายๆกัน หาเงินเก่ง มีความมั่นใจ มีความหน้าตาดีมวกๆ รวมถึง ข่าวดีกำลังขับเคลื่อนมาหาคุณแล้ว สิ่งสำคัญในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะหมายความว่าถ้าไม่เคยเจอเรื่องที่ดีอะค่ะ แต่แต่ก่อนคุณเคยเจอนะ แต่มันอาจจะมีบางความคิดที่ มันมากระทบกระเทือนเหมือนอย่างเช่นแบบ แต่ก่อนคุณอาจจะมีธุรกิจที่แบบโอเคมากๆเลยหาเงินให้กับคุณได้เยอะๆ แต่มันเจอภาวะวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องของโควิดไปก็ได้ อย่างที่มีคนมาคอมเมนต์น้องตานะคะ ก็ ความเฟื่องฟูของคุณน่ะ สิ่งสำคัญของคุณที่คุณเคยมีอะนะคะ จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นไปได้เช่นกัน จะได้รับข่าวดีอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้อะนะคะ ก็ถ้ายังมีเรื่องไหนที่คุณยังรู้สึกไม่มั่นใจ ไพ่ก็บอกว่าคุณน่ะคือคิงคือควีนเลยนะ ให้มีความสุขเข้าไว้ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเข้าไว้แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ แล้วคุณก็จะได้เจอกับชีวิตที่มีความสุขแน่นอนนะคะ คุณจะได้พบเจอสิ่งสำคัญนี้ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วไพ่ยานาโลก อยากจะบอกกับคุณว่าอะไรคะ เห็นไหม ธาตุไม้สมบูรณ์ สุดยอด อืม บรรยากาศดี เจ้ากรรมนายเวร ด้านมืด ความสุข มีจากไพ่ความสุขขึ้นมาตรงสิบถ้วยอีก สุดยอดเลยค่ะ ปลุกเสก ทางที่ดี แก้ตรงจุด ยับยั้ง อืม ใจบุญ ใต้สำรับ ดีกว่าเดิม ทรานส์ฟอร์มจ้า ตารู้สึกว่า คุณจะมีแต่คำว่าอุดมสมบูรณ์ abundant success อะนะคะ แต่ก่อนบรรยากาศบางอย่างอาจจะไม่ดีมากนัก อาจจะแบบ มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมว่าเออฉันเป็นคนมีกรรมเยอะนะ แล้วก็พูดบ่อยๆอย่างนี้ก็ได้เช่นกันอะนะคะ มันจะกลายเป็นว่าคุณจะแบบ พยายาม แก้ไขความคิดบางอย่างว่าเออฉันเป็นคนมีความสุขได้นะ ฉันเป็นคนที่แบบบางทีก็ยังมีด้านมืด ก็เป็นเรื่องปกติที่เรายังเป็นมนุษย์ปกติแล้วเรายังมีด้านมืด ความรักโลภโกรธหลงอะนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ คุณจะไม่ไปโฟกัสกับคำว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือโฟกัสกับด้านมืดที่คุณเคยเชื่อสิ่งนั้นมาก่อนแล้วแบบขยายมันให้ใหญ่มากๆว่ามันเป็นความเชื่อนี้แหละ ทั้งๆที่แบบบางทีก็ ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นถูกไหมคะ แต่คุณจะหันไปโฟกัสกับการหาความสุขใจตัว ที่เป็นความสุขระยะยาวด้วยนะ ไม่ใช่ความสุขระยะสั้นน่ะนะคะ อืม เหมือนกับคุณกำลังจะ เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเอง ในวินาทีต่อไปนี้อะนะคะ เช่นการที่คุณจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มมากขึ้น เป็นเส้นทางที่คุณจะหารายได้ได้เยอะมากขึ้นน่ะนะคะ อาจจะเป็นทางที่อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่มันก็คือทางที่คุณได้เรียนรู้ เจ็บตรงไหนก็แก้ตรงนั้น แก้ได้ตรงจุดมากขึ้น รวมถึงยับยั้งด้านมืดของตัวเองได้ด้วยนะคะ อืม คุณมีความสุขเวลาที่คุณได้ทำบุญนะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกว่า ทำต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่มองไม่เห็น เห็นคุณว่าคุณทำอะไรบ้าง รวมถึง ชีวิตของคุณกำลังจะดีกว่าเดิมแล้วนะคะ ดีแบบปังไม่ไหวค่ะ ดีกว่าเดิมคือจะค้นพบค้นเจอสิ่งสำคัญในชีวิตจริงๆอะนะคะ ได้ออกมาจากดักแด้ ได้โผบิน ได้โบยบิน ไปรับแสงสว่าง ไปหาชีวิตที่จะเขียวชอุ่มดีกว่าเดิม การอยู่กับธรรมชาติ มีความสุขอะไรก็ทำแบบนั้น หาเส้นทางของตัวเองเจอแล้วแน่นอน และ อะไรที่ไม่ดี คุณสามารถยับยั้งไม่ให้เข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น เหมือนกับความคิดเกี่ยวกับเรื่องของคนรักก็ได้อะค่ะ หรือถ้าคุณไม่ยับยั้งอะ จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นคนยับยั้งให้กับคุณเองอะนะคะ อะไรๆก็ทำร้ายคุณไม่ได้เลย เพราะคุณเป็นคนที่ใจบุญ เป็นคนที่คิดดีทำดี รวมถึง คิดบวกกับตัวเองอยู่เสมอด้วยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่จักรวาล อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ สำหรับนี้นะคะ Discovery ค่ะ A Consciousness of Lack ค่ะ อืม Intuition and Manifestation ค่ะ อืม คุณจะเจอเพชรเม็ดงามที่เป็นตัวของคุณเองนะคะ ความรู้ หรือพรสวรรค์ รวมถึงปลดล็อกห้าเหรียญใบนี้เหมือนห้าเหรียญนะ คือจิต ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินก็ตาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นจิตบางอย่างที่คุณยังมีความเชื่อบางอย่างอยู่ที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ ตาก็รู้สึกว่าคุณจะไปแก้ได้ เหมือนที่แก้ตรงจุดเมื่อกี้อะนะคะ รวมถึงขอบคุณเงินด้วย ขอบคุณทุกการใช้จ่าย ทุกการรับเข้า ให้เกียรติเขา เรียงแบงค์แยกเหรียญถูกไหมคะ รวมถึงถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ ถ้าไม่ใช่อ่ะ ตาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะมีความขาดแคลนบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณนั่นแหละค่ะ แต่คุณจะพยายามคิดบวกให้เยอะๆ เติมตัวเองให้เต็ม ไม่เป็นร่องแบบนี้แล้วนะคะ อุดรอยรั่ว อุดจิ๊กซอว์ ไม่ผิดหวังกับตัวเองจนเกินไป แล้วคุณกำลังจะดึงดูดบางสิ่งบางอย่างมาได้สำเร็จจริงๆ Intuition and Manifestation ใช้จิต ใช้สัญชาตญาณ การเห็นภาพ Frequency คลื่นความถี่ และ Vibration แรงสั่นสะเทือน ได้อย่างเก่งกาจมากๆ สำหรับคนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ อืม แล้วมาให้รูนอวยพรคุณกันนะคะ สามก้อนนะ น้องตาจะหยิบมาเลย อืมน้องก็ตั้งไม่ค่อยจะได้ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณน่ะนะคะ มีความหวังอยู่เสมอ จะขยายขอบเขตความรู้ของคุณ ใช้เหมือนกับภูมิปัญญาดั้งเดิม ขอความรู้จากจักรวาลอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้เป็นคนที่ตื่นรู้มากกว่านี้ได้ไหมนะคะ รวมถึงเหมือนกับคุณจะสร้างภาพจินตนาการแล้วให้เกิดขึ้นจริงเหมือนไพ่ใบนี้อะนะคะ แล้วก็คุณจะมีพลังจิตที่แข็งมากๆ ใช้มันได้ถูกวิธี มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มีการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณด้วย และการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มีการพัฒนาอย่างช้าๆ อย่างมั่นคง มีพลังกายพลังใจในการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ดี แน่นอน ขยายขอบเขตความรู้ให้อัพเลเวลไปเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่คนแรนดอมนี้จะได้เจอ คุณจะพบเจอสิ่งสำคัญนี้ในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ